กวนคนข้างหน้าแล้วก็ที่สำคัญรบกวนพระสวดปาฏิโมกข์ถือว่า 84,000 คาถานะโยมนะ นี่ 84,000 พระคาถาบรรจุวันนี้ ด้วย ครั้งแรกที่นี่ ด้วยนะโยมนะ ลำดับต่อไป พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะหลวงพ่อเสือกระทะเดือด เขมรเมนเจย ซึ่งเป็นประธานสงฆ์ได้จุดธูปเทียน เพื่อเข้าสู่พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมงคลแล้ว ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายพึงตั้งใจที่จะ ยกมือเพื่อเราจะได้ประกอบพิธีทางศาสนาเป็นลำดับต่อไป
นิมนต์เลย นิมนต์เลยพระอาจารย์ เออละ พระอาจารย์ มา นี่ถ่ายตรงนี้นี่วางนี่ ได้ขึ้นป้าย
ประธานในพิธีหลวงพ่อเสือกระทะเดือดนะครับ ธูป เทียนชัยนะครับ ญาติโยมเข้ามา
เก้าอี้มันวางก็เอา
ท่านนั่นคือท่านมหาเขต
การนี้ เป็นการมงคล ฤกษ์ดียามดี ธงชัยอธิบดี บารมีสมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ บารมีหลวงพ่อเสือหลวงพ่อแฉล้ม เทพพรหมเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาล พรหม20ชั้นพระแม่ธรณีพระแม่คงคา พระเสื้อเมืองพระสมเมืองพระพรหมเมืองพระบาดาลเมือง พระสยามเทวาธิราช และบารมี ของเจ้าไข่แห่งวัดเจดีย์ วัตถุอันศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านสาธุชนผู้เจริญพระมหาเถระได้นำมาอธิษฐานจิตในวันนี้ ท่านสาธุชนผู้เจริญทั้งหลาย อีกทั้งพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มาณสถานที่มงคลนี้ ก่อนที่จะประกอบพิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ มวลข้าพเจ้าทั้งหลายและลูกหลานจะกราบขอขมากรรม ที่ได้ล่วงเกินมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ จะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี บัดนี้พวกเราทั้งหลาย ได้อยู่ด้านหน้าองค์สมเด็จ องค์ปฐมบรมจักรพรรดิอันศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว ขอเราท่านผู้เจริญทั้งหลาย ได้น้อมกายวาจาจิตสำรวมกายวาจาใจ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
วิบากกรรมอันใด
วิบากกรรมอันใด
เศษกรรมอันใด
เศษกรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล
พรหมเทวดา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สรรพชีวิตทั้งหลาย
สรรพชีวิตทั้งหลาย
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
โปรดเมตตา
โปรดเมตตา
ยกโทษ
ยกโทษ
อภัยโทษ
อภัยโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้
ข้าพเจ้า
และท่านทั้งหลาย
และท่านทั้งหลาย
และนับตั้งแต่บัดนี้
และนับตั้งแต่บัดนี้
ขอความบริสุทธิ์
ขอความบริสุทธิ์
ทางกายวาจา
ทางกายวาจา
จิตใจ
จิตใจ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ขอความสุข
ขอความสุข
ความสำเร็จ
ความสำเร็จ
ความมั่งคั่ง
ความมั่งคั่ง
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และท่านทั้งหลาย
และท่านทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสา
สาธ
ธุ
ุ สาธ
สา ธุ
ุ สา
สาธุ